สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าอีกแล้วนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนมีส่วนผสมไม่กี่อย่างเองนะคะ ในสายใครที่ชอบพอกหน้าด้วยกาแฟสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นกาแฟนะคะใครจะใช้เป็นกาแฟแบบไหนได้เลยนะคะไม่ว่าเป็นกาแฟ ทรี อิน วัน หรือกากกาแฟได้เลยนะคะในส่วนของกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้กาแฟอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะหรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ กะเอาตามใบหน้าเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะเขาจะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วช่วยให้สิวยุบเร็วนะคะเขาจะเป็นอาหารชั้นดีเลยนะคะอาหารผิวของเรานะคะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำมะนาวนะคะในส่วนของน้ำมะนาวก็จะมีกรด เอ เอช เอ ของผลไม้อ่อนๆนะคะก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะใครแพ้น้ำมะนาวใช้น้ำมะเขือเทศได้เลยนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ บีบลงไปเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เราใส่น้ำมะนาวแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะถ้าเขาข้นเราสามารถเติมน้ำมะนาวลงไปได้เลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ ให้เราผสมออกมาให้เขาได้พอดีแบบนี้นะคะ นี่นะคะไม่ พอกไปเลยนะคะ บอกเลยว่าหน้าใสไวมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ